โอ้โห โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องแต่ละดอกนะครับ ป๊าด สุดยอดอีหลีครับ ผู้ใดเข้าป่ามาคนแรก จั่งใดก็พ้อครับ โอ้โห เดี๋ยวๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ป๊าด บ่ทันแก่เด้อครับนี่ เบิ่ง อื้อหือ อลังการ อลังการ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆนะครับ อยู่กับพรานใหญ่ พรานโก้ พรานโก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรานโก้ปากโป แม่นหยังมื้อนี้
เก็บเห็ด
มาเก็บเห็ด เบ้ย กางเกงกะเท่แท้วะ ก็ใส่กางเกงสีนี่
หมานดี นั่น หมานบ่หมาน
กางเกงหมาน
แม่น
ใส่
หมานบ่หมาน
โอ้โห เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง แม่กางเกงหมานพะนะวะ แพ้แว่อยู่พี่น้องเอ้ย พุ่น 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 คันเอาพรานโก้มาส่วนมากสิบ่ผิดหวังนะครับ ตาดีเนาะ เด็กน้อยตาดี แถมมุดเก่ง ป๊าด ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง หลังจากที่ฝนมันทิ้งช่วงไปนะครับผม มื้อวานก่อนนะครับ ตกกะบ่ตกแฮงปานใดดอก ก็เลยมาเลาะเบิ่งนะครับ ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเนาะครับผม คันฮอดเที่ยงนี่คือสิไปฝ่ายเขาแล้วล่ะนี่ โอ้ย ดอกงามอยู่ครับ ดอกงามอยู่ หา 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 พี่น้อง ไปพรานโก้หาหมานครับผม หลังจากที่ฝนตก ดินเบิ่งดินกะพอซุ่มๆอยู่ครับผม กะสิเห็ดคือสิออกอยู่ มาแล้วครับ มาแล้ว ออกอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้ครับ อื้อหือ อลังการ อลังการ โอ้โห เบิ่งครับ ใหญ่แฮง ผู้ใดเข้ามาก็พ้อแล้วครับ ดอกนี้ ตั้งเติงเมืองเลาะทางเลยครับ เออ โอ้โห โอ้ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องแต่ละดอกนะครับ เสียดายนะครับ ฝนมันบ่ได้ตกแฮงพอปานใดนะครับ ฝนตกพอลินๆ นะครับ แต่ตกแฮงๆ คักๆ นี่ครับ อีก 3 มื้อมาเก็บได้เลยครับ ขึ้นเต็มป่าทั่วป่าแน่นอนครับ อันนี้มันก็เริ่มห่างๆ แต่ว่าก็ยังพอได้หาอยู่ โอ้โห สุดยอดครับผม โก้ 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 เบิ่งนี่โก้ เห็นไหม
สามดอก
สองดอก ดอกนี้ครับพี่น้อง แต่ดอกนี้ที่มันจังอ่ะพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว เก็บ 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 ป๊าด สุดยอดอีหลีครับ ผู้ใดเข้าป่ามาคนแรก จังใดก็พ้อครับ โอ้โห เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ป๊าด บ่ทันแก่เด้อครับนี่ เบิ่งจากสปอร์ข้างล่าง ส่ำหน้าพรานโก้อีกแล้ว โอ้ ตาย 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 นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้กำลังขึ้น ดอกนี้ก็ขางามอยู่เด้อนี่ นี่ครับ ป๊าด เบิ่งสองดอกนี่พี่น้อง พอแกงอีกแล้วครับ พอแกงอีกแล้ว แสดงว่าลักษณะนี้แสดงว่ามื้อเช้านี่ แต่เช้าๆ นี่บ่ทันมีคนเข้ามาเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าทางเป็นแปนนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ต้องพ้อ ผู้ใดเข้ามาเจอแท้สองดอกนี่ ใหญ่แฮง โอ้โห สามดอกเต็มกะต่าครับรุ่นนี้ ส่ำหน้าพรานโก้คือเก่าแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง หาหมู่ หาหมู่นาย หาหมู่ หาหมู่เร็ว โอ้ย อีพี่น้องเอ้ย อีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับผม นี่ดอกหนึ่งอ่ะ โอ้ งามอีกแล้ว งามหยดย้อย ตาดีๆ มีรางวัล ดอกบานพอเพแวพอห่างๆ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้โห ปาด พ่อแม่ข่อย ขายาวเคิดเลือดอยู่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกยังใหญ่เลย ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ แม่ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ แต่ละดอก สามสี่ดอก สามสี่ดอกเคิ่งตาครับพี่น้อง นี่ครับผม สามสี่ดอกเคิ่งตาอีหลีครับ มีแต่ดอกบานๆ ใหญ่ๆ เอามีดตัดขา เอาหม่องดินมันออก มากับพรานโก้นี่หมานตลอดเด้อครับผม เห็ดก็ออกห่างๆอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันดอกใหญ่ครับ ออกห่างๆแต่ว่าดอกใหญ่เติบอยู่ครับ แล้วก็มื้อนี้คือยังบ่มีเสียงผู้ใดเข้ามาหาเห็ดนะครับ สงสัยเพิ่นคิดว่ามันบ่ออกแล้วล่ะ คิดว่า มันก็เป็นจั่งความเพิ่นว่าล่ะครับ ตอนนั้นผมมานี่แป๊บเดียวเต็มตา แป๊บเดียวเต็มตาเนาะครับ แต่รอบนี้ก็ห่างๆแต่ว่าดอกใหญ่ ระวังบาดมือ แม่งดอกนี้พี่น้อง เปียวมา เปียวมา ตั้งเจินเทินอยู่ครับ เห็นวะ โอ้โห เสร็จพรานโก้ ลักษณะนี้เสร็จพรานโก้แน่ๆ แนมหาหมู่นำเด้อ สิเบิ่ง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่ง ป๊อด นี่ครับพี่น้อง ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ หาหมู่ หาหมู่ ตอนแรกนึกว่าจะสิบ่มีนะครับผม ยังพอได้เล็มอยู่ครับ เรื่อยๆ พุ้น ไปแล้วพุ้น ไปแล้วพุ้น พรานหมุน พรานหมุน นี่ครับผม มาฮอดบ้านแล้วครับผม มาสรุปผลงาน แม่งดอกนี่ หักคอรอเลย ทางมันยากพี่น้อง นี่ครับ แตกเปี้ยง เอา โก้หยิบให้พี่น้องเบิ่งเลยทีละดอกเลย สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งกับฝีมือพรานโก้ พรานใหญ่ ดอกนี้ครับ เออ เพแวเลย อันนี้อยู่หม่องเดินๆเลยนี่เนาะ ที่เราเห็น แล้วก็อีกดอกนี่
อยู่หม่องเก่านี่นะ
เกิดทั่วป่าแล้ว แต่ว่าดินมันแห้งไหม
ดินแห้ง
เออ ดอกนี่พี่น้อง อยู่ดอกเดียวโหโหลเลยมึง ว้าว เบิ่งขาพี่น้อง แข้งแต่ขาก็อิ่ม
ดอกละสวย
ดอกนี่ โอ้ย สุดยอดครับ แต่ละดอกก็ยังพอให้มีให้หาอยู่ครับ แต่ว่าก็อยากให้ฝนตกแฮงๆ พุ้นล่ะ มันค่อยสิหาม่วน ดอกนี้มองออกลอก โอ้ หมานเลยว่าพรานโก้ว่ะ เบิดไป แล้วก็เห็ดอีหยังนี่ เห็ดผึ้งเปียง เห็ดผึ้งเปียงเด้อพี่น้องนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก เต็มตา เออ หมานแต่ว่าพรานโก้ว่ะ บอกเคล็ดลับในการหาเห็ดมันหมานนะ บอกพี่น้องนะ คนถาม
บ่ฮู้
บ่ฮู้ โอ้ย หวงสูตรอีกต่างหาก บ่ฮู้พุ้นนะพี่น้อง ฟังเอาเด้อ นี่ครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ ใช้เวลาหาประมาณชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงก็พอได้แกงอยู่คือเก่านะครับผม จั่งใดก็ฝากรับชมคลิป ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ดีเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ พรานโก้
สวัสดีครับ
โอ้ย สูตรลับก็บ่บอกอีกต่างหาก